จากหลอดว่า
อืม
海哥说会不会是奶？
สีอะไร
โอ้โห
อ๋อ
กินอีกครับ
เนี่ยรู้แล้วรู้แล้วต้องกินอีกเหรอ
ไม่ อ๋อโอเคครับกินอีกครับกินไม่ใช่ชิมนะ
เขาให้ให้แฟนคลับเดาหน่อยว่านี่คือรสชาติ
ผมเห็นสีผมก็รู้แล้วครับว่านี่คือน้ำอะไร
อ่ะ
我以为说他
หน้า
น้ำเป็นน้ำที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเรา
一看颜色就能猜出来
อ่ะ
มากครับผม
อืม
แต่ว่ารู้รู้แหละว่ายังไม่มั่นใจ
啊。他说对身体有影响。
ยังไม่มั่นใจเลย
รู้แหละว่ายังไม่มั่นใจต้องกินอีกนิดนึง
ใช่ต้องมีตัวช่วย ต้อง
พี่แม็กดูแบบสะใจอะ
รู้ยังยังไม่มั่นใจครับยังต้องกินอีก
ต้องกินอีกนิดนึง
โอ้โห
อืมเป็นไงรู้สึกยังยังไม่ชัวร์ก็ต้องอีกนิดนึง
โอ้
ยังไม่หายคอแห้งครับ
ใช่ อืม
อืม
อ๋อ
นึกออกยังนึกออกยัง
ยังไม่ออกอีก
ยังไม่ออกก็ต้องเอา
ไม่ไม่ออกไม่
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
สักหน่อยหนึ่งอืม
ออกอีกนิดนึงอีกนิดนึง
再再喝
อืม
หนูอยู่ที่เมียนะ
โอเค
อุ้ย
อ่ะเมื่อกี้
พอมันต้องกินทีเดียวให้หมดอะ
อ่างั้นอีกสักหนึ่งจะหมดแล้วแหละ
หรือว่าจะให้หมดเลย
อ่าให้หมดไปเลยสิ
อ่างั้นให้หมดเลยให้หมดเลย
อ่า
จะหมดอยู่แล้ว
แต่เราอยากให้หนูนิวได้ชิมนิดนึงไหม
อ่า
อ๋อโอเคมีมีกล่อง <laughs> เราเล่นเราเล่นนี่ยังมีอีกครึ่งหนึงเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวให้หนูนิวชิมอีกนิด
อ่า
หนูได้กลิ่นแล้วครับ
นึงดีกว่า
หนูรู้แล้วแหละ
แต่หนูกิน
งับงับงับ
งับงับงับ
อืม
งับงับงับ
猜一下这个饮料是什么？
เป็นไรอ่ะ
รสชาติ
对身体
กิน กินน้ำนี่ต้อง
อร่อยชอบ
很好的。
แบบขึ้นเสียงสามสามโน้ตเลยนะ
อืม
หนึ่งสอง
Stay cool
ซีคู่ครับ
Stay cool.
อ่ะพี่แม็กชิมสิพูดนานน่าจะคอแห้งอืม
จริงเหรอ
นะนะเรา
ลองชิมครับ
ยังหนึ่ง
ก็ดู
โอ้
โอเคโอเค
พูดด้วยนะ
โอ้
จริงปะเนี่ย
กินไม่ได้นะ
ตลก
โอเค
好吧，我们ไม่เฉลย
ไม่กินไม่ได้ทำไมไม่กิน
好吃好吃好吃
เราไม่เฉลย
ไม่
好吃
我们不会
เฉลย
好吃。
说这个。
ชอบ